เฮ้ยเฮ้ยนี่มันโลกแบบเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
เดินตรงไปเลย
เฮ้ยพอสทำไมมึงยืนอย่างนั้นน่ะ
ด็อกเตอร์สเตน
ว้าย
เลยสูงเลย
อ๋อมันมันต้องอยู่บนสายพาน
อาร์ตมาเลยอาร์ต
เออต้องอยู่บน
ไปเยอะ
เออ
สายพานเลยแบบ
ไปเยอะไปเยอะ
เออ
เออโอ้เกือบตกเกือบตก ไงต่อวะ
เนี่ยต้องเข้าประตูเลย เดินเดินไปรอหน้าประตู
ไหนไหนไปไงอ่ะ อ๋อ
ประตูนี่นั่นประตู
ยังงงว่ะ
กลับหัว เปิดประตูให้หน่อยเอ้ยวาร์ปให้หน่อย
เฮ้ย
ไป
อะไรอ่ะ
อัพ
เฮ้ย
เวอร์ แต่ปุ่ม
เว้ยสามร้อยสิบองศาเฮ้ยเรามาสามสิบเมตรแล้วอ่ะเฮ้ยโคตรไกลอ่ะ อ่ะ
หลังนู่น
เฮ้ยเฮ้ยถ้ากูตายอ่ะ
เริ่มใหม่
ตายก็เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกที่กูยืนอยู่อะ
เออ
อ่ะ
อ๋อ
สวยสวย
โอ้กูแม่งนั่งปวดหัวมาไม่รู้กี่รอบแล้วจะถึงร้อยอยู่แล้วเว้ย
สะพาน
ไม่ชอบตายไอ้เฮีย
เบรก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 
<laughs> ต้องเบรกด้วยเหรอ
ปากโกกับหัว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียแม่งเลี้ยวด้วย
กูเจอใน กูเจอในไอจีไงกูก็เลยแบบชวนกูดีมาเล่น
อ๋อ
อะไรวะอ๋อ
ตึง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  ไปไหนอะขึ้นไปไหนเนี่ย อืม
ตั้งไปแล้วกดเสาอืม
ต้องคุยกับบักนี่ปะ
อืมไม่ต้องแล้วเราเล่นเล่นเกมนี้ใน วี อาร์
ไม่รู้
เบรกเบรก
<laughs> โอ้แตกไอ้เหี้ยเออ
เบรก เออ
เฮียพูดดีปากกั้ว Don't touch the lava ย้ำบ่อยจังเลย
แต่มีคนสั่งโอ้ทางเอียง อันนี้เมื่อวานเบอร์เบอร์จัดมาเล่นเมื่อวาน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อวานแม่งเล่นตอนค่ำอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บเย้ เย้
ดู the flip ดู
อ่ะ เฮ้ย
แนะนำให้อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลางละ
ไม่ได้ตรงกลางตรงปลายปลายปลายนู่นปลายนู่นไป ต่ำ
เอ๊ะ
ร้อยหนึ่งเราก็จะได้ save ถ้าเราไปไม่ถึงเราก็เริ่มใหม่ที่ต้น
เฮ้ยวุบ
กูโดนมาแล้วโดนกระตัวเลย
อ่ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ตาจะบอดไอ้เหี้ย
หมดหมด จะเป็น
โอ้ยกูเปิดตา
กูแม่งเล่นจนตาหนวกหูบอดไอ้เหี้ย
เลยต้องหยุดกัน
ไม่คือถ้าเราเข้าใจสามมิติมันก็โอ้โห
เข้าใจก็มึน
ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูอยู่เหี้ยกูต้องเดินไปไหนวะเนี่ย thank you ครับ
มันปรับแล้วมันกลับเออ
โอ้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  ขอโทษขอโทษ
มองความด้านมาเลย
วูบะอุ้ยเหล็ก เย้เรามีผ่านเลย อ๋อมันไม่ได้ยากนี่หว่า
เนี่ย เราต้องเข้าไปข้างในไม่ใช่ หรือว่าให้หมุนเข้าไปข้างใน
แล้วมันมีเหล็กด้วยมันมีหินด้วย น่ากลัวมาก
เดี๋ยวรอหมุนเลย
เฮ้ย
ไปเลยเพื่อความปลอดภัย <laughs> หรือลงไปหัวเสียบ
สักเจ็ดจีมคิดว่าจะไหวป่าวะพูดี
<laughs> เหี้ยไม่รอกดเอฟเฟกต์ด้วย
จริงๆแล้วพยายาม เออเออเออ
มันมันได้มันได้ที่เดียวอะ ฮะ
เออไหนใช่
<laughs> เหี้ยโอ้หิน ต้องทำอะไรวะ
แล้วว่าเพื่อนอยู่ไหนนะ อิมอ๋อเหมือนเดิมโดดได้ไหมหรือว่าต้องหมุน
ฮึบ
เอาหมุนหมุน
พอแล้วพอแล้ว yes sir yes sir
เออนี่คือเข้าเข้าใจง่ายเลย
ฮึบ
ฝาคุย
วับวับ ไป มาตั้งนานได้แค่ร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยวะ
โอเคได้ร้อยใหม่ละ
ร้อยยี่สิบห้า โอ้อ้าวสีฟ้า กลับบนให้เลยวับ
โบร เฮ้ยมีที่วาร์ปอยู่
วับเลยโอเค อะไรวะเนี่ย
โดดลงเลยอ่ะ
อ่า ต้องมาเองว่ะ
เฮ้ย แล้วไงต่อไปไหนวะ นี่อ่ะ
ไปสีฟ้า ไม่ ไปไหนวะ
เออ
อ๋อไปได้ไหมบน ครับ โน่จะหล่นแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เชียร์
นั่นแหละ
มันงานวะ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ไหนวะ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไปตรงประตูนะเห็นประตู มีมาแก้ว ประตูเหลือง ไป
หุ้ยเสียวติด
เออหน้าถูกเลย แต่ต่อเพื่อน
ฮะ เฮ้บ
เดี๋ยว
เฮ้ยไปนู่น
อืม ใกล้จะน่าจะถูกเหล็กอยู่แล้ว
โอ้ยไปไหนวะเนี่ย
ตอนนู้น
ไปเฮ้ยเฮียมีการผลักกันด้วย
เอาแค่แค่หมุน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหัวมุมกัน
ไปก่อนเลย
标八
เอาเอา
桥。